ถ้าเป็นกรณีแบบนี้อาจารย์บอกเลยนะคะว่าเคสนี้เป็นเคสพิเศษจริงๆค่ะ ตั้งแต่เขาปลูกบ้าน ตัวบ้านอาจารย์ขออนุญาตไม่หันไปตัวบ้านเนาะตัวบ้านเขาอยู่ตรงนี้ แล้วหน้าบ้านเขานี่เลยค่ะคุณขา ไอ้แท้งน้ำ ถ้าเราไม่มองขึ้นสุดเราจะเหมือนธูปก้านเดียวในหลักของคนจีนเขามองว่ามันเป็นการไหว้ผี มันเป็นการ ไม่ดีอะนะคะ อันดับแรกเลยบ้านหลังนี้ที่เจอก็คือเนี่ยค่ะ แท้งน้ำก่อนเลย อันดับสองนี่เขาเพิ่งย้ายมาค่ะนี่ค่ะ หลังคาจั่วแหลม อาจารย์บอกเลยว่าไม่แนะนำให้ใครทำแบบนี้เลย ถ้าคุณจะมีกระต๊อบแบบนี้ อย่าเอาจั่วแหลมพุ่งเข้าบ้านตัวเองเด็ดขาด อันนี้คือพิฆาต บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ ตั้งแต่รุ่นแม่ แม่พ่อทุกคนป่วยหมดนะคะ แล้วมาอีกพิฆาตอีก ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าอ้าวแล้วถ้าอาจารย์ขาหนูจะมีกระต๊อบหน้าบ้านได้ไหมได้ แต่ขอให้เป็นทรงหมาแหงนไป อย่าทำเป็นจั่วแหลมอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ แล้วพุ่งเข้าบ้าน อาจารย์บอกเลยว่า เล่นกระเพาะหมดเลยค่ะนะคะ แล้วสามค่ะนี่ค่ะ ต้นไม้ ในศาสตร์ของอาจารย์อาจารย์บอกทุกคนเสมอนะคะว่าในหลักของฮวงจุ้ยหน้าบ้านคือหงแดงนั่นแปลว่าความไหลของน้ำหรือถนนหนทางหรือทางลาดต่ำ หลังบ้านคือภูเขาก็คือต้นไม้ใหญ่ตึกสูงอะไรที่มันสูงสูงแต่บ้านหลังนี้มีต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าบ้านตรงหน้าบ้านเลย นั่นแปลว่าเอาเต่าดำมาไว้หลังบ้าน ก็จะทำให้บ้านเกิดความวิปริต แล้วอยู่ๆเขาตัดเสร็จถ้าต้นไม้ตายอาจารย์แนะนำว่าไม่ให้เอาไว้ในบ้าน ถ้าคุณอยากจะได้ตอไม้ตายตกแต่งบ้าน คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมีชีวิตอะ เอากล้วยไม้มาเกาะ เอาอะไรมาเกาะเพื่อให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ต้องถามเจ้าของบ้านค่ะ จะเอาไง อยากเอาไว้หรืออยากเอาออก
เอาออกง่ายกว่า
เอาออกได้ค่ะเอาออกได้
เอาออกได้แต่ทีนี้คุณบอกอาจารย์ว่าตรงนู้นคุณจะปลูกบ้าน
เหมาะไหมคะ
คุณอยากจะปลูกบ้าน
ครับอยากจะปลูกข้างหลังอีก
จะไปอยู่เองหรือยังไงคะ แล้วหลังนี้ล่ะคะ
หลังนี้ มัน
หลังนี้เอาไว้รับเวลาพี่น้องมา
โอ้โห หลังเดียวก็ดูแลไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
นี่จะสองหลังเลยเหรอ
อันนั้นแค่เป็นแนวคิดเฉยๆ
แนวคิดเพราะว่าซื้อ
แต่ก็ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้
แนวคิด
มีไม้สัก
แต่คิดว่าน่าจะมีบ้านนอกดาว เพราะอาจารย์มองเห็นบ้านนอกดาวอยู่นะ บ้านไม่ได้หลังใหญ่โตนะ
ค่ะ
ถ้าจะปลูกอ่ะ น่าจะเป็นกระต๊อบปลายนา เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอ เนาะเอางี้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ถามกันดูถามใจกันดูว่าเราจะขยับขยายย้ายได้ไหม
ย้ายได้ค่ะ
แต่ถ้าย้ายได้อาจารย์อยากให้ย้ายค่ะ อยากให้เปิด
ย้าย ต้อง
เพราะว่ามันพุ่งเข้าบ้านเรามากเกินไปเนาะ
ได้
ค่ะ
อาจารย์ต้องขอบคุณนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่พิจิตรเนาะ
พิ เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นี่ฉันมากี่จังหวัดแล้วเนี่ย โอ้พระอาทิตย์ทรงกลดอาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะฮวงจุ้ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ขอให้คุณเป็นคนช่างสังเกตว่า ถ้าหน้าบ้านของคุณมีไอ้ต้นไม้ ตายแล้วหรือมีเสาแบบเนี้ย ให้มองหน่อยว่าอ้าวอาจารย์แล้วหนูจะแก้มันยังไงดีอะหนูแก้แท่งน้ำไม่ได้ สิ่งที่แก้ได้คือโมบายค่ะ ไปหาโมบายมาแขวน เดี๋ยวให้อาจารย์ลิตาพาไปดูโมบาย ไปหาโมบายมาแขวน ปลูกต้นไม้ขวางมันไว้กับสองในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขาเรียกว่ากระจกนูน กระจกนูนหรือใบพัดกังหันนะคะ มันจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ได้100%เลี่ยงที่จะนอนห้องที่มันปะทะกับไอ้นี่แล้วกัน เนาะอ่ะอาจารย์ลิตาเดี๋ยวพาไปดูโมบายปักมาตรงนี้ อาจารย์อยากพามาดูตรงนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ อาจารย์โมเดลกำลังลงทำงานจำไว้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะแก้จุดที่เราจะต้องปะทะนะคะ อยากให้มีโมบายนะคะ โมบายของอาจารย์เนี่ยสั่งได้เลยนะคะ นี่เสียงเพราะมากนะคะ เสียงเพราะมากแล้วก็มีสัญลักษณ์หยินหยางนะคะ แล้วก็รวยไม่เลิกนะคะ ชื่ออาจารย์เดลกับอาจารย์ลิตานะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ จะยาวมากๆเลย อันนั้นจะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทนะ ก็สั่งมาทางเพจได้เลยนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของการทำงานของอาจารย์นะคะ ที่อยากบอกว่าฮวงจุ้ยมันไม่ได้ยาก แต่มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งถ้าเราศึกษาเราก็จะเข้าใจในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็บางครั้งมันอาจจะปลดล็อกในปัญหาที่เราเจออยู่ เสพงานอาจารย์ไว้เยอะ ๆ นะคะ แชร์ไปนะคะ คลิปดีๆ แบบนี้ อาจารย์บอกเลยค่ะว่า ความรู้ดีอาจารย์แจกฟรี แต่ไม่เคยแจกเงินนะคะ ตอนนี้มีหลายคนนะคะที่เจอปัญหา คือมีคนมาขอเป็นเพื่อนโดยการใช้รูปโปรไฟล์ของอาจารย์ทั้งสองคนนะคะ แล้วบอกให้โอนเงิน 800 บาท 900 บาท แล้วจะได้เงินคืนหมื่นกับ 800 บาทกับ 900 บาทนะคะ อาจารย์บอกเลยค่ะว่าอาจารย์ไม่มีนโยบายแจกเงิน อาจารย์แจกแต่ความรู้ ทุกคนต้องมีสตินะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหากับอะไร อย่านิ่งนอนใจค่ะ ลองโทรปรึกษาอาจารย์แปะเบอร์เอาไว้เยอะมาก ถ้าติดต่ออาจารย์ไม่ได้ อาจารย์บีอาจารย์ตี้แอดมินของอาจารย์ก็พร้อมที่จะช่วยแนะนำเบื้องต้นให้กับคุณนะคะ ว่าเราจะควรไปทำอะไรก่อนดี เราจะแก้ยังไงบ้างเพื่อตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อใครเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอาจารย์นะคะ วันนี้อาจารย์จะกลับไปนอนที่พิษณุโลกนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อาจารย์ถึงจะเดินทางโดยการบินกลับจากพิษณุโลกนะคะ ใครอยากได้หนังสือนะคะ แล้วอยู่ที่พิษณุโลก พยายามโทรตรงหาอาจารย์นะคะ 0653561628 อาจารย์ลิตาจะเป็นคนรับสายเครื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ